สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูโจทย์นะครับดำได้เดินก่อนครับ มาดูลำดับหมากนะครับดำโจมตีตาม้าบริเวณมุมด้านล่างของขาวนะครับ ขาวรับตาม้าอีกด้านหนึ่งเช่นกันครับ ดำขอแบ่งมุมครับ ขาว เข้ามาประชิดครับ ดำช้อนล่างขาวตัดไขว้ครับ หลังจากนั้นครับ ดำควรจะเดินที่ไหนดีครับ โอเค เมื่อตัดสินใจได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าดำอาตาริเพื่อจับกินขาวหนึ่งเม็ดด้านล่างครับ ก็ขาวก็จะขายให้กินเลยนะครับ แล้วก็ ต่อออกที่ขาวสี่ทำพื้นที่ด้านนอกครับ คราวนี้เรามาดูช่วงเปิดเกมกันครับ หรือว่าช่วงกลางเกมก็ตามเนี่ย ด้านนอกเนี่ยของขาวเนี่ย จะดีกว่าด้านใน เพราะด้านในเนี่ยมันพัฒนายากแล้วครับ พื้นที่มันแคบ ส่วนด้านนอกเนี่ยขาวยังสามารถพัฒนาเป็นพื้นที่ใหญ่ได้ในในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รูปนี้ขาวได้เปรียบครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก่อนที่ตอบนะครับดำต้องวางแผนดีๆ มีหนึ่งในเทคนิคนั้นนั่นก็คือเราสามารถที่จะโจมตีสองกลุ่มพร้อมๆกันได้นะครับ โดยการอาตาริ หนึ่งเม็ดไปก่อนนะครับ แล้วก็ต่อออกมาแบบนี้ อันแรกก็คือเราจะจับกินขั้นบันไดที่ A นะครับ แล้วก็ ขู่จับกิน ขาวนะครับที่ B เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ขาวต้องเลือกครับ แน่นอนครับพื้นที่มุมใหญ่ก็เอามุมไว้ก่อน แล้วก็เชื่อมครับ ส่วนดำเนี่ยก็สามารถจับกินขั้นบันไดได้ครับ ในรูปนี้ ดำสามารถพัฒนาพื้นที่ต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะดีกว่าที่รูปเราเข้ามุมไปเพื่อรอดนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูแนวบันไดด้วยนะครับ ถ้าจะเล่นรูปนี้ต้องดูแนวบันไดก่อนเล่น ไม่งั้นเนี่ยขาวทะลักวิ่งออกมารูปนี้ดำก็จะพังนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่โจทย์หน้านะครับ สวัสดีครับ